โคกหัวนาไฮลิงครับ โคกหัวนาเจ้าของนี่แหละ <laughs> ไม้ก็ไม้ธรรมชาติ พอมีอยู่พี่น้อง อัปเดตหาเห็ด ออกอยู่ ออกอยู่ <laughs> มักออกอยู่ฮ่มซาดเด้ครับนี่ นี่ มักออกอยู่ฮ่มซาด กำลังจู เห็ดละโงก เอ้ย สีเหลืองอร่าม เห็ดละโงก เห็ดละโงกครับ พอออกอยู่ พอออกอยู่ โคกหัวนาไฮลิงหันดอกหนึ่ง นี่ นี่ เห็ดละโงกสวยๆ เอ้า พอมีอยู่ตัวละ นี่ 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 ดอกหนึ่ง โอ้ กำลังงาม นี่ ใต้ฮ่มซาด กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม นะฮะ ย่างเลาะมืออยู่ โอ้ย อันนี้ อีกาไปคาบอันไข่ไก่แก่อยู่นาพุ้นแหม มากินแหม โอ้ย นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดเด้อครับนั่น ว่ามันไข่ไก่เด้ <laughs> เห็ดละโงกเด้ ว่ามันไข่ไก่เด้ <laughs> เดี๋ยวมึงอีกก่อน ดูอีกก่อน ดูอีกก่อน <laughs> มีอีกบ่ โคกหัวนา โคกหัวนา เห็ดปวก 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 เห็ดปลวก เห็ดปลวก โอ้ พุ่น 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 เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดง เห็ดแดง โอ้ ดอกงามๆ เลย ดอกงามๆ เลย เห็ดแดง เดี๋ยวย่างเลาะมืออีกก่อนพี่น้อง แต่เก่าเห็ดแดงมันออกเป็นหมู่ อันนี้ นี่เจออีกแล้ว เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งหวาน ดอกน้อยๆ ดอกหมู่นี้ แต่ว่าหวานดี อันนี้เห็ด นี่ อันนี้เห็ดดิน เห็ดดิน เห็ดดินดอกสวยๆ พู้นดอกหนึ่งอยู่ทางหลัง เห็นไหมครับ ขาวๆ พุ้นครับ ทางล่างพุ้น มันสูงนะครับ <laughs> ประมาณ 2 เมตรแหละ ระหว่างโคกกับพื้นทางล่าง เดี๋ยวหาย่างเลาะอีกก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูครับ หาหม่องเห็ดก่อน หาหม่องเห็ดก่อน หาหม่องเห็ดอีกก่อน